สะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ ว่าตามเจ้าข้า เอตังทานัง อันว่าทานนั้น ธัมมิกัง ประกอบแล้วในธรรม ธัมมรัตนตัง ข้าพเจ้าทั้งหลาย ได้มาแล้วโดยชอบธรรม พยาระหังเป็นของควร อันข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สีลวันทานัง ให้แก่พระผู้เป็นเจ้า ผู้จะกล่าวซึ่งธรรม อาสวัคยาวหัง เป็นของควร ซึ่ง พูด ซึ่งพระนิพพาน อันเป็นที่พึ่งแห่งอาสวะ โหตุจงมี โน แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วยเทอญ
ใครจะถวายอะไรนำมา
คุณโยมไปยืนถวายนั่นเลย
เอาไปยืนถวาย
ถวายพ่อเลย
ถวายได้เลยนะลูกนะ ใครจะถวาย
ไปถวาย ถวายไว้ แล้วก็เดี๋ยวมานั่งรอกันนะโยม นั่งรอ เดี๋ยว
แตะเลยครับ
จะค่อยๆ ตักน้ำ
ได้ ได้ ได้ทั้งนั้นแหละ เรา
เทียน
ทั้งนั้นแหละ
ได้
เดี๋ยวเขาก็นอนก้น
เดี๋ยวก็นอนพักเดียว
เดี๋ยวเขาก็นอน แล้วก็ตักข้างบน
นะ นี่
ตักแล้วถ่ายออก
จุ่มไม่ได้ มันร้อน
ร้อน ร้อน
มันมีแต่น้ำเทียนนี่
เดี๋ยวให้ เดี๋ยวจะต้อง
เทียนข้างล่าง
ใช่
แล้ว
โอเค
ไปเก็บดิ